เส้น ชีวิตคู่ เส้นชีวิตสองเส้นเป็นเส้นชีวิตคู่ มีเครื่องหมาย คล้ายดอกบัวหลวง ไว้ในเนิน สุข มีเส้นชีวิต ต่อกับเส้น พระอาทิตย์ขึ้นไปเป็นวิกตอรี่ หมายถึง บุคคลนั้น มีชีวิต ที่ยืนยาว อายุยืน มีคู่ชีวิต ที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน มีครอบครัว ที่อบอุ่นมีญาติพี่น้อง ให้การช่วยเหลือสนับสนุน เป็นพลังใจ ฟันฝ่าชีวิตอุปสรรค ตัวเองให้ประสบความสำเร็จดั่งใจหมาย มีเกียรติยศมีชื่อเสียงมีคนนับถือยกย่อง เป็นที่ภาคภูมิในสังคม เป็นเส้นที่ดี และประสบความสำเร็จ อย่างยิ่งใหญ่ บุคคลใดที่มีเส้นชีวิต และมีลักษณะสัญลักษณ์ แบบนี้จึงเป็นเครื่องหมายที่อบอุ่นในชีวิต และมีความสุขในชีวิตมาก นั่นเป็น